แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 71 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 3 โยงเส้นจับคู่ที่แสดงเวลาเดียวกัน ข้อ 1 นะคะ มีรูปนาฬิกามาให้ แล้วมีดวงจันทร์คือบอกเวลากลางคืน เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข 11 กับ 12 ถ้าเป็น 11 นาฬิกาจะเป็นเวลากลางวันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นนับต่อนะคะ 12 แล้ว 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 อยู่ระหว่างเลข 11 กับ 12 ก็คือ 23 นาฬิกา เข็มยาวชี้เลข 7 ค่ะ นับเพิ่มทีละ 5 5 10 15 20 25 30 35 ก็จะอ่านได้ว่า 23.35 น.จุด คู่กับข้างหลังข้อที่ 2 ต่อไปข้อ 2 นะคะ เป็นเวลากลางคืน สังเกตจากดวงจันทร์ เข็มสั้น ชี้ ระหว่างเลข 7 กับเลข 8 นะคะ ถ้าเป็น 7 นาฬิกาจะเป็นกลางวัน เพราะฉะนั้นกลางคืนก็ต้องนับต่อนะคะ จาก 12 แล้ว 13 14 15 16 17 18 19 ชี้เลข 7 นะคะ ก็คือ 19เข็มยาวชี้เลข 1 ก็คือ 5 ก็จะอ่านได้ว่า 19.05 น.จุด คู่กับข้างหลังข้อที่ 3 ข้อ 3 นะคะ มีรูปมาให้มีดวงอาทิตย์เป็นเวลากลางวัน เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 12 กับเลข 1 ก็คือ 12 นาฬิกา เข็มยาวชี้เลข 9 นะคะ นับเพิ่มทีละ 5 ค่ะ 5 10 15 20 25 30 35 40 45 นะคะ ก็จะได้ว่า 12.45 น.จุด คู่กับข้างหลังข้อที่ 4 ข้อ 4 นะคะ มีรูปมาให้มีดวงจันทร์เป็นเวลากลางคืน เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 3 กับเลข 4 ก็ต้องเป็น 3 นาฬิกา เข็มยาวชี้เลข 2 ก็คือ 10 นาที ก็จะอ่านว่า 3.10 น.จุด ข้อ 4 คู่กับข้างหลังข้อที่ 1 ค่ะ 03.10 น.จุด ข้อ 5 นะคะ เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 12 กับเลข 1 ถ้าเป็น 12 นาฬิกา ก็จะเป็นเวลากลางวันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็น 0 นาฬิกา เข็มยาวชี้เลข 4 ค่ะ นับเพิ่มทีละ 5 5 10 15 20 ก็จะอ่านได้ว่า 00.20 น.จุด ข้อ 5 คู่กับข้างหลังข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 6 นะคะ เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 10 กับเลข 11 เป็นเวลากลางวันนะคะ ก็เป็น 10 นาฬิกา เข็มยาวชี้เลข 3 ค่ะ 5 10 15 ก็จะได้ 10.15 น.จุด คู่กับข้อที่เหลือนะคะ ก็คือข้อที่ 5 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 71